นี้เราจะมาทำเค้กโยเกิร์ตด้วยงบประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทและวัตถุดิบไม่เกิน สาม อย่างกันนะครับ นี่นะครับทุกคนตัวโยเกิร์ตชีสพายของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะครับ
Hello Champ Champ Channel
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Champ Champ Channel นะครับวันนี้เราจะมาทำเค้กโยเกิร์ตด้วยงบประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า บาทและวัตถุดิบไม่เกิน สาม อย่างกันนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งของเราก็คือเราจะมาแยกตัวไส้ออกจากตัวขนมกันก่อนนะครับ ตัดเป็นแบบนี้นะครับถุงอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ต่อ เดี๋ยวเรามาแยกไส้กันก่อนนะครับ แยกไส้เอาไว้อีกถ้วยหนึ่งนะครับนี่นะครับทุกคนเราจะบีออกมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ใช้ช้อนหรืออะไรก็ได้เนี่ยนะครับเอาไส้ใส่ลงไปในถ้วยนี้ทำให้ครบทุกชิ้นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็แยกตัวขนมกับตัวไส้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะเราจะเอาขนมที่เราแงะไส้เสร็จแล้วเนี่ยครับใส่ถุงลงไปคล้ายๆกับตอนที่ทำพายเลยนะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้เราก็จะเอาไปบดนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปบดกันเลยนะคะขั้นตอนนี้สามารถทำยังไงก็ได้นะครับให้ขนมเนี่ยนะครับละเอียดเป็นผงเอาไปปั่นหรือว่าใส่ถุงซิปล็อกอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่เราจะเลือกวิธีการทุบนะครับ มันดูง่ายสุด ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราบดตัวขนมเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำการปั้นกันนะครับ นี่ นี่นะครับทุกคนขนมที่ได้ ขั้นตอนนี้นะนะครับ เราจะค่อยๆ เติมน้ำร้อนลงไปนะครับ ค่อยๆนะครับ อย่าใส่ทีเดียวประมาณเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเหลวเสร็จแล้วก็คนเลยนะครับ พอมันเริ่มได้แบบนี้นะครับให้ใช้มือปั้นได้เลยนะครับ เพราะขนมมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับสามารถปั้นได้ให้เราเตรียมพิมพ์มาเลยนะครับ นี่เราจะใช้พิมพ์แบบนี้นะครับเสร็จแล้วใส่ขนมแล้วกดตัวขนมลงไปนะครับ พอมีลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะนำโยเกิร์ตที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับเทลงไปในขนมนะครับใช้เป็นรสอะไรก็ได้นะครับ วันนี้เราใช้เป็นรสมะพร้าวนะครับ นี่ กินก่อน ทุกคนเคยเป็นไหมแบบโยเกิร์ตมันติดตรงนั้นเราต้องเลียมันทิ้ง เสียดายนะครับ เรานำโยเกิร์ตที่เราได้เนี่ยนะครับเทลงไปในนี้เลย นี่ เทลงไปเลยนะครับ พอเทได้ในลักษณะแบบนี้นะครับนำไปแช่ ช่องฟิตเนี่ยนะครับสิบสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราเอาขนมที่เราได้เนี่ยนะครับไปแช่ช่องฟิตสิบสองชั่วโมงกันเลยนะครับอีกสิบสองชั่วโมงมาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปหกชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำไส้กันนะครับให้เลือกหาแบบพวกเยลลี่อะไรพวกนี้นะครับมาทำเป็นหน้าตกแต่งวันนี้เราใช้เป็นเยลลี่หมี่นะครับ อร่อย นี่นะครับเราสับมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำร้อนลงไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันกับเยลลี่นะครับ นี่นะครับทุกคนไส้ที่เราได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในขนมของเรากันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนตัวโยเกิร์ตชีสพายของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเทไส้ลงไปกันเลยนะคะ เอาแค่นี้แล้วกัน นี่ครับทุกคน น่ากินมากอันนี้เอาออกจากจานไม่ได้นะคะเพราะว่ามันติดชาม ถ้าเกิดใครอยากเอาออกจากจานได้แนะนำให้ใช้กระดาษไขนะครับแต่พอดีที่บ้านมันหมดเลยไม่ทำ นี่นะครับน่ากินมากงั้นเดี๋ยวเราก็ลองมาชิมกันเลยนะครับให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง น่ากินมาก ตักแล้วนะครับ อือหือ อุ้ยด้านล่างแข็งมาก นี่อือหือ ทุกคนดู เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับทุกคนมันอยู่ตัวด้วยนะ อืม อืม เปรี้ยวหวานมาก นี่ครับ มันอยู่ตัว แต่แข็งมากอะตอนนี้ ช้อนสับไม่ออก โอ้โห นี่ครับ ดูดิ เห็นไหมมันอยู่ตัวมาก อืม ต้องรีบกินนะครับ เดี๋ยวมันละลาย อืม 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 แต่ความอร่อยมันก็สู้เค้กโยเกิร์ตแบบของจริงไม่ได้หรอกนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Champ Champ Channel แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย